ทุกปีครับสิ่งแวดล้อมถูกคุกคามอย่างมากนะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบย้อนกลับมาอย่างมนุษย์อย่างร้ายแรงทีเดียวนะครับทำให้ความพยายามที่จะหยุดยั้งปัญหาสำหรับประเทศไทยนั้นเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรมองภาพรวมของปัญหาการลดลงของป่าไม้น่าเป็นห่วงครับเนื่องจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนั้นมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ของการลักลอบค้าสัตว์ป่าในประเทศไทยที่ยังมีอย่างต่อเนื่องติดตามจากรายงานครับ
มูลนิธิสืบนาคเสถียรเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ทำงานในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี พร้อมทั้งติดตามข้อมูลและเฝ้าระวังภัยคุกคามต่างๆที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและอาจส่งผลกระทบต่อประชาชน นายภานุเดชเกิดมะลิเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรเปิดเผยว่าจากการรวบรวมข้อมูลของทางมูลนิธิในภาพรวมช่วงตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาหากนับเฉพาะในเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่าซึ่งเป็นเรื่องที่ทางมูลนิธิได้ดำเนินการในส่วนของป่าไม้ในประเทศยังมีการลดจำนวนลงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือประมาณ สี่หมื่น ไร่ซึ่งยังถือว่ามีจำนวนน้อยอย่างไรก็ตามจากอดีตที่ผ่านมาการลดลงของป่าไม้ในประเทศยังถือว่าน่าเป็นห่วงซึ่งปัจจัยในการลดจำนวนลงของป่าไม้ในปัจจุบันคือการขยายพื้นที่ทำกินจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวและยังมีอัตราการปลูกที่สูงขึ้นในทุกๆปี
สำหรับภัยคุกคามในในช่วงที่ผ่านมาผมบอกว่า ปัจจัยสำคัญคือเรื่องของการขยายพื้นที่ทำกินเป็นหลักนะฮะเพราะว่าการเกษตรสำหรับประเทศไทยเนี่ยยังเน้นเรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอยู่นะฮะแล้วก็อัตราการเติบโตในการปลูกพืชเศรษฐกิจเนี่ยยังสูงเพราะว่าเราเน้นเรื่องของการ ปลูกเพื่อเน้นปริมาณนะฮะแต่ว่าไม่ได้เน้นคุณภาพของสินค้าที่เราผลิตมา แล้วก็การเปิดพื้นที่ใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นเป็น เป็นโอกาสที่เกษตรกรที่ที่ที่อยู่บริเวณชิดขอบป่าเนี่ยเขาทำอยู่แล้วก็มันเป็นพื้นที่ใหม่ก็ทำให้ได้ผลผลิตที่ดีไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากอะไรพวกนี้นะครับก็ทำให้มีการขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
สัตว์ป่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้ติดตามสถานการณ์ในตลอดช่วงปีที่ผ่านมาและมีความเป็นห่วงในเรื่องการค้าสัตว์ป่าเนื่องจากระบบขนส่งทางเรือหรือทางท่าอากาศยานในประเทศมีความพร้อมในการกระจายสินค้าไปยังประเทศต่างๆเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรให้ความเห็นว่าสถานการณ์สัตว์ป่าในประเทศยังมีความน่าวิตกกังวลเนื่องจากในประเทศไทยถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าสัตว์ป่าไปยังประเทศที่สามจึงทำให้เกิดความเสี่ยงและจำเป็นต้องมีกลไกในการติดตามการตรวจสอบรวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายอีกส่วนหนึ่งที่ควรให้ความสำคัญคือการขึ้นทะเบียนสัตว์ป่าสงวนให้เพิ่มมากขึ้นและมีการดูแลกันอย่างจริงจังด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการที่เราพยายามที่จะขึ้นทะเบียนสัตว์ป่าสงวนเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวาฬโอมูระหรือว่าเต่ามะเฟืองหรือว่าวาฬบูด้าหรือว่าฉลามวาฬ ตอนนี้มันมัน เขาต้องบอกว่ายังยังเป็นว่าที่อยู่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกาศอย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งตรงนี้คงต้องเร่งดำเนินการแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือกระบวนการในการดูแลสัตว์ป่าเหล่านี้ ประกาศไปแล้วถ้าเราไม่ดูแลเขาอย่างดีเนี่ยสุดท้ายเราก็หายไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนอย่างนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรที่บึงบรเพชรที่เราเจอแล้วเราประกาศเป็นสัตว์ป่าสงวนแต่ว่าขาดกระบวนการในการดูแลในการเฝ้าระวังสุดท้ายก็หายไปนะครับก็ไม่อยากให้สัตว์ป่าอื่นๆที่ประกาศเนี่ยต้องต้องกลายมาเป็นแบบนี้
เลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรกล่าวทิ้งท้ายว่าการบริหารจัดการและการดูแลสิ่งแวดล้อมในภาพรวมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากต้องมีการบูรณาการร่วมกันจากหลายภาคส่วนเพื่อช่วยกันดูแลและควบคุมไม่ให้ถูกทำลายทั้งนี้เพื่อรักษาให้คงไว้สืบต่อไปเพราะคงปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วว่าสิ่งแวดล้อมในทุกวันนี้ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง